ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ วันนี้ว่ามาทำคลิปแชร์เทคนิคดีๆ ที่ว่าใช้ประจำใช้แล้วเห็นผล เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นคลิปการสระผมนั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้วากำลังจะไปสระผมนะคะ แล้วก็จะให้ดูสภาพหัววาว่า ตอนนี้มันเยิ้มแค่ไหนนะคะ ดูดีทุกคน อันนี้คือสภาพของคนไม่สระผมมาประมาณ 3 วันได้นะ ว่าจะสระผมแค่อาทิตย์ละ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีเทคนิคพิเศษที่ทำให้หัวเราไม่มันนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยไปสระผมที่ร้านก็จะรู้เลยนะว่าการสระผมที่ร้านมันสะอาดขนาดไหนนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเราดูแบบมีวอลลุ่มไม่ลีบไม่แบนด้วยนะ แถมยังกลับมาอยู่ได้อีกตั้งหลายวันกว่าผมจะมันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการแชร์เทคนิคสระผมด้วยตัวเอง แต่ว่าให้อารมณ์เหมือนสระที่ร้านสวยๆเลย เริ่มกันที่อย่างแรกนะคะ เอาตั้งแต่การสระผมก่อนเลยแล้วกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปสระให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้นะ เพราะฉะนั้นจะอธิบายให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเวลาสระผมนะเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องลงยาสระผมที่บริเวณโคนผมนะคะ แล้วก็สระบริเวณที่มันชิดหนังหัวมากที่สุดนะ พอน้ำเปียกผมก็เอาแชมพูลงไปบริเวณโคนผมให้ทั่วนะคะ แล้วก็นวดนวดเกาเกาอยู่อย่างนั้นนะทุกคน พอรู้สึกว่าทั่วหนังหัวแล้วค่อยล้างออกนะคะ เทคนิคสำคัญของขั้นตอนนี้ก็คือลงแชมพูแล้วก็สระบริเวณแค่หนังหัวเท่านั้นนะ ห้ามสระบริเวณปลายผมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างแชมพูออกแชมพูมันก็จะลงไปบริเวณปลายผมอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสระแค่บริเวณหนังหัวก็พอแล้วนะ พอล้างแชมพูออกหมดแล้วให้เพื่อนๆทำแบบเดิมซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ คือลงแชมพูบริเวณแค่โคนผม แล้วก็สระสระนวดนวดเกาๆให้รู้สึกสะอาดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ล้างน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วก็ทำแบบเดิมอีกครั้งเป็นรอบที่3นะคะ หลายๆ คนอาจจะกลัวว่าทำแบบนี้สระถึง3รอบจะทำให้ผมแห้งหรือเปล่า ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าบริเวณที่เราสระมันจะเป็นบริเวณโคนผมที่แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่โดนแชมพูของเราก็คือโคนผมเท่านั้นนะ ผมบริเวณโคนผมมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องผมแห้งเสียเลยนะทุกคน เสร็จแล้วพอล้างครบทั้ง 3 รอบแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาลงทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดต่างๆนะ เทคนิคสำคัญในการลงครีมนวดเลยก็คือ ห้ามลงบริเวณหนังหัวนั่นเองนะทุกคน จะต้องลงบริเวณที่เป็นปลายผมแล้วก็ขึ้นมาสักครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อย่างนี้ปลายผมใช่ไหมก็ขึ้นมาสักประมาณครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะทุกคน อันนี้ก็คือลงไปนะคะ ให้ทั่วๆ ทิ้งไว้ประมาณ 3 นาทีนะทุกคน อดใจรอนิดนึงนะคะ เพื่อจะให้ทรีทเมนต์เขาบำรุงได้ล้ำลึกที่สุดก็ประมาณ 3 นาทีนะ พอครบ 3 นาทีก็ล้างน้ำออกได้ตามปกตินะคะ เราก็จะได้ผมแบบสะอาดสะอาดหนังหัวแบบที่ไม่มีความมันติดมาอยู่เลยนะทำเทคนิคนี้จะทำให้ผมอ่ะมันช้าแล้วก็อยู่ได้หลายวันนะคะวาต้องขอโทษทุกคนนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าอยู่คนเดียวทุกคนมันก็เลยไม่ถนัดในการถือกล้องตอนสระผมนะคะ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวว่าขอตัวไปทำตามเทคนิคที่ว่าเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันต่อว่าหลังจากสระผมเสร็จแล้วเราจะมาบำรุงอะไรกันต่อสระผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เช็ดผมให้แห้งสักประมาณ 50% นะ อันนี้ว่าก็เช็ดมาบ้างแล้วนะคะ นี่ แบบนี้เลยรู้สึกว่าหัวสะอาดมากๆนะโดยเฉพาะตรงหนังหัวนะคะเพราะว่าสระไปถึง3รอบอย่างที่บอกกันไปนะแล้ววาก็จะต่อด้วยขั้นตอนการบำรุงนะคะขั้นตอนการบำรุงเนี่ยวาไม่ซีเรียสว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรนะคะจะใช้เป็นเซรั่มบำรุงผมหรือว่าจะใช้เป็นมูสหรืออะไรก็ได้นะแต่สำหรับวาจะชอบเป็นเซรั่มแบบนี้นะคะอันนี้เป็นของโดฟนะอันนี้ว่าชอบมากเลยแล้ววาก็จะบำรุงไปบริเวณที่เป็นปลายผมนะคะเราก็แบ่งผมให้ได้ครึ่งนึงแบบนี้เลยนะแล้วก็กดลงไปเลยนะคะเซรั่มที่เราจะบำรุงจะเอากี่ปั๊มก็แล้วแต่คนเลยนะวาก็ชอบบำรุงแบบแน่นๆนะคะเยอะๆแล้วก็วิธีทำก็คือนี่เลยทุกคนจับปลายผมขึ้นมานะคะแล้วก็ลูบไปเลยแบบนี้นะการที่เราบำรุงผมตอนที่เขายังไม่แห้งสนิทก็จะช่วยให้พวกเซรั่มที่เราทาลงไปนะคะมันซึมเข้าไปในผมดีมากกว่าตอนที่ผมแห้งนะทุกคนและวิธีบำรุงของวาก็คือวาจะลูบแค่บริเวณปลายผมขึ้นมาสักประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะจะไม่ลงเซรั่มบำรุงที่บริเวณโคนผมเด็ดขาดนะเพราะว่ามันจะทำให้ผมเรามันนะคะแล้วก็ทำให้แบบอยู่ได้ไม่นานนะทุกคนจะบำรุงแค่ปลายผมแบบนี้ก็พอนะคะส่วนอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ลูบไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวความมันนะทุกคนเพราะว่าบริเวณปลายผมมันจะเป็นบริเวณที่ค่อนข้างแห้งนะเวลามันมีเซรั่มหรือว่ามีน้ำมันอะไรที่บำรุงลงไปตอนที่มันยังไม่แห้งอะตอนที่ผมเรายังเปียกๆอยู่อะมันจะซึมเข้าผมไปหมดเลยนะคะไม่ทิ้งความมันไว้ลงไปแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้างเลยนะทุกคนเห็นไหมว่านี่ปลายผมก็จะดูแบบมีน้ำหนักมากขึ้นไม่ดูแห้งๆกรอบๆเหมือนตอนแรกนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็สามารถไปเป่าพัดลมหรือว่าจะใช้ไดร์เป่าผมก็ได้นะแต่สำหรับวาวาชอบเป่าพัดลมมากกว่านะคะเพราะว่ามันไม่มีความร้อนอะไรไงแต่ถ้าใครอยากให้ผมตรงหรือว่าอยากทำให้ผมมีวอลลุ่มเพิ่มขึ้นมาก็ใช้ไดร์เป่าผมน่าจะดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเป่าผมให้แห้งนิดนึงนะคะแล้วเรามาดูกันว่าใช้เทคนิคนี้แล้วผมของเราจะเป็นไงบ้างนะคะเดี๋ยวขอตัวไปเป่าให้แห้งนะแล้วกลับมาดูกันค่ะผมแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเราก็จะได้ผมที่ตรงโคนดูมีวอลลุ่มแบบนี้นะคะเพราะว่าเราได้กำจัดความมันไปแล้วอย่างสิ้นซากนะส่วนปลายผมก็จะยังมีความแบบชุ่มชื้นอยู่นะคะเพราะว่าเราได้ลงเซรั่มบำรุงผมไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำให้ได้ผมที่สวยๆแบบนี้เลยนะอารมณ์แบบไปซาลอนไปร้านทำผมมาเลยนะคะแล้วผมก็จะสะอาดอยู่แบบนี้ได้ถึง 2-3 วันเลยนะทุกคนเพราะว่าเราได้เน้นบริเวณโคนผมนะคะคือเทคนิคนี้ว่าสังเกตตอนที่ว่าไปสระผมที่ร้านอ่ะเขาจะเน้นบริเวณโคนมากๆเลยแล้วก็สระตรงโคนหลายรอบนะคะส่วนตรงปลายเขาจะไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยนอกจากตอนที่สระเสร็จแล้วมาบำรุงทีหลังนะคะก็เป็นไอเดียดีๆเทคนิคดีๆที่ว่าเอามาบอกต่อเพื่อนๆกันนะแต่เทคนิคนี้เหมาะสำหรับสาวผมมันมากกว่าสาวผมแห้งนะคะเพราะว่าสาวผมแห้งจะมีปัญหาพวกหนังศีรษะแห้งด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่เหมาะกับเทคนิคนี้นะคะแต่ว่าถ้าสาวผมมันก็จัดไปเลยค่ะเทคนิคนี้ work มากๆเลยเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะคะลองใช้เทคนิคนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกวาบ้างนะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบา ย